คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ใส่เสื้อกราวแบบนี้โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานโรงพยาบาลค่ะบางครั้งเนี่ยการรีดกลีบเนี่ยอาจจะรีดไม่เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มินจะมาตั้งต้นใหม่ค่ะด้วยการฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบค่ะแล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำนะคะคือล้มกลีบไปเลยค่ะนี่รีดให้เรียบแบบนี้ไปเลยนะคะมินก็จะเริ่มล้มกลีบก่อนค่ะเดี๋ยวมามินจะตั้งต้นกลีบให้ใหม่ค่ะโดยที่ กลีบด้านหลังเนี่ยก็จะได้ เหมือนกับว่าก็จะได้เป็นระเบียบขึ้นนั่นเองค่ะเริ่มต้นหลังจากนั้นเราก็มารีดที่คอเสื้อค่ะรีดทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลย แล้วก็ด้านคอเสื้อด้านในด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่โชว์สายตาค่ะให้เรารีดตั้งแต่ด้านบนแล้วค่อยๆดันเข้าไปหาตัวเสื้อนั่นเองค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคอเขาอาจจะย่นและให้รอยย่นเนี่ยมันพับไปที่คอเพราะว่าถ้าพับไปที่ติดคอแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้หลบสายตาคนเพราะฉะนั้นคอก็จะเรียบร้อยค่ะแล้วก็รีดแขนเสื้อรีดด้านในนะคะโดยที่เว้นช่วงด้านบนของเสื้อเอาไว้เลยค่ะ เว้นไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจับกลีบด้านบนข้างนอกนั่นเองค่ะ นี่เราก็เริ่มรีดแบบนี้ไปก่อนค่ะให้รีดจากด้านในค่ะเนื้อผ้าของเสื้อกราวโดยเฉพาะเสื้อกราวที่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยคนที่ทำงานโรงพยาบาลเนี่ยจะชอบใส่เสื้อกราวเนื้อผ้าแบบนี้กันก็ถ้าเกิดจะดีมากเลยถ้าเป็นเตารีดไอน้ำจะเหมาะที่สำหรับจะรีดผ้าชนิดนี้นะคะ รีดช่วงสาบก่อนเลยค่ะแล้วช่วงรอยที่เขาโพ้งเนี่ย โพ้งเก็บริมผ้าเนี่ยนะคะมินก็จะไม่รีดไปทับตรงนั้นเพราะว่าช่วงโพ้งเนี่ยด้ายเขาจะหนาพอหนาปุ๊บมันจะขึ้นรอยนั่นเองค่ะก็รีดด้านล่างค่ะเปิดสาบซะแล้วก็รีดด้านล่างนะคะโดยที่ไม่รีดทับรอยโพ้งนั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้เลยนะคะนี่ใช้ค่อยๆดันแบบนี้ไปเลยค่ะเห็นไหมค่อยๆรีดแบบนี้นะแล้วก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยค่ะทีนี้เราก็มาจัดระเบียบตรงช่วงด้านบนด้านนี้นะคะนี่เอียงไปเลยค่ะให้ช่วงแขนล็อกไปที่หัวโต๊ะเลยค่ะแล้วเราก็รีดช่วงไหนเราจัดระเบียบให้เรียบแล้วเราก็ใช้เตารีดรีดฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไปเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆบรรจงรีดแบบนี้นะคะเนี่ยท่อนล่างเราจะยังไม่รีดค่ะเพราะว่าเราจะรีดท่อนบนก่อนค่ะ ค่อยๆเก็บระเบียบแหวกตะเข็บแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดไปที่ใต้ตะเข็บเลยนี่อันนี้ก็จัดใหม่เหมือนกันค่ะฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไป นะคะแล้วก็กด รีดทับไปค่ะถ้าแบบนี้จะทำให้ช่วงจีบช่วงนี้คมค่ะ นะลองทำแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่อยๆจัดแบบนี้นะคะให้ช่วงแขนเนี่ยมันล็อกอยู่ที่หัวโต๊ะนะแล้วค่อยๆรีดไปค่ะใช้ไอน้ำรีดใครไม่มีไอน้ำใช้เตารีดธรรมดาแล้วก็รีดด้านในแบบมินรับรองค่ะผ้าจะไม่ขึ้นเงาเลยค่ะ ค่อยๆแหวกไปเลยแล้วก็รีดแบบนี้นะตามที่มินได้จับแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามารีดช่วงสาบเหมือนเดิมค่ะ การรีดสาบเนี่ยก็ไม่ต้องไปกดตรงรอยที่เขาโพ้งมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอยโพ้งเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาด้านบนนั่นเองค่ะ พอเก็บแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ด้านล่างแล้วค่ะ ช่วงท่อนตัวด้านล่างจัดการเลยค่ะ เราจะต้องมาเริ่มต้นที่จะอัดกลีบด้านล่างใหม่ จัดระเบียบกลีบใหม่ มินจะเริ่มใช้เข็มหมุดกลัดไปที่ตรงปลายนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไป แล้วก็เริ่มแล้วค่ะ ใช้น้ำหนักมือกดนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลีบเขาอะคม แล้วก็อยู่ได้ทนค่ะ แล้วก็ไปเนี่ยเขาเรียกว่าไปจ้ำตรงปลายอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้ปลายเนี่ยเขาเปิดค่ะ จับเสื้อด้านล่างแล้วก็ขยับหมุนไปแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นใหม่เลยค่ะ ด้วยการที่เราเริ่มจับกลีบแบบนี้ ใช้เข็มหมุดกลัดลงไปค่ะ นี่คล้ายๆกับการรีดกระโปรงพีทเลยค่ะ อันนี้รีดง่ายกว่าอีก มีแค่2กลีบเองค่ะ ฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไป แล้วใช้เตารีดไอน้ำค่อยๆกดบรรจงลงไปกดแบบนี้นะคะ นี่ให้ดันลงไปที่ปลายค่ะ ใช้มือกดเอาไว้ แล้วก็ไปจ้ำที่ส่วนปลายเพื่อไม่ให้กลีบช่วงนี้เขาเปิดค่ะ หมุนเลยค่ะ เมื่อเรารีดด้านในแล้วสูตรของมินก็จะไปรีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบค่ะ การรีดด้านนอกหากใครที่ไม่มีเตารีดไอน้ำก็เวลารีดนะคะ ให้ใช้ผ้าทับลงไปจะไม่ทำให้เป็นเงาค่ะเนี่ยมินก็จะใช้วิธีการฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไปเห็นไหมนี่ใครที่ไม่มีเตารีดไอน้ำก็คือใช้วิธีการที่เอาผ้าทับลงไปแบบนี้ แล้วก็รีดอัดกลีบช่วงบนได้เลยค่ะ จะไม่ทำให้เสื้อผ้าแบบนี้ขึ้นเงาค่ะ เพราะว่าผ้ากราวแบบนี้ส่วนใหญ่เนื้อผ้าถ้าเราใช้ไฟแรงๆก็จะขึ้นเงา ใช้ไฟเบามันก็ไม่ค่อยจะเรียบไงคะ เราต้องใช้ไฟประมาณกลางๆค่ะ แต่วิธีการใช้ก็คือเราหลบเอา คือเราจะไม่ใช้เตารีดอะโดนไปกับตัวเสื้อจังๆเลยค่ะ เพราะอย่างเงี้ยมันจะทำให้เสื้อของเราไม่ขึ้นเงา ถ้าใช้วิธีตามนี้นะคะ ค่อยๆเลาะรีดไปแบบนี้เลยค่ะ ให้ทั่วตัวนะคะ เริ่มรีดที่สาบเหมือนเดิมเลยค่ะ สาบ อย่าลืมนะคะเมื่อกี้เนี้ย เห็นไหมมินก็เลื่อนสาบออกไป เมื่อสักครู่นี้มินบอกว่าไอ้ช่วงรอยโพ้งนั่นแหละค่ะ ถ้าเรารีดทับเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นรอยโพ้งนั่นเอง ฉะนั้นเราก็หลบเอาค่ะ เวลาเราจะรีดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเตารีดไอน้ำก็คือสามารถที่จะถือเตารีดไอน้ำแบบแผ่วๆได้เลยค่ะ แล้วก็พ่นไอน้ำลงไป เสื้อตัวนี้เสื้อเนื้อผ้าแบบนี้จะชอบเตารีดไอน้ำมากนะคะ เขาจะเรียบเร็วมากเลยค่ะ ค่อยๆรีดไปค่ะ นี่หลังจากนั้นทีนี้ข้างด้านในนะ เราก็อัดกลีบไปแล้ว ทีนี้มินก็จะอัดกลีบด้านนอกอีกหนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ เราจะต้องกลีบเนี่ยจะต้องคมทั้งด้านนอกด้านใน มันจะทำให้กลีบของเสื้อเนี่ยอยู่ได้ทนค่ะ นี่ ใช้วิธีการปิดแบบนี้ไปค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่า มีเตารีดไอน้ำสามารถรีดแล้วก็แบบรูดแบบนี้ได้เลยค่ะ โดยการที่เราไม่ลงหน้าเตารีดไปแบบเต็มที่ลงแบบเผินๆค่ะ แล้วก็รีดทับไปเลย นี่เห็นไหม ค่อยๆรีดผ่านๆแบบนี้ แค่นี้ค่ะ คือกลีบด้านหลังหรือว่าจีบด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นระเบียบให้เรียบร้อยไปเลยค่ะ แน่นค่ะ ถ้าเราใช้วิธีนี้ กลีบของเสื้อเนี่ยก็จะแน่นมากขึ้น เวลาใส่ก็จะสวยนะคะ ดูเป็นระเบียบอะค่ะ ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยเรารีดเสื้อผ้าเป็นนะคะ เวลาเรามาทำงานเดินแบบสวยๆค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ แล้วก็เสื้อชนิดนี้ถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงมากๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นรอยสีเหลือง ทีนี้รอยสีเหลืองที่เกิดจากไฟแรงเนี่ยไม่สามารถที่จะซักออกได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราอะป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะ ด้วยการที่ใช้เตารีดไอน้ำซะอะไรก็ได้ตามท้องตลาดเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ขอให้เป็นเตารีดไอน้ำจะช่วยถนอมใยผ้าค่ะ แล้วก็ทำให้ผ้าชนิดนี้เรียบเร็วขึ้น ลองไปทำดูนะคะ